ว้าว save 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 โอ้ทีนี้กูก็ไม่ต้องกลัวตายแล้วเฮีย ระเบิด ดับไฟ รีบดับด้วยเฮีย ดับไฟเสร็จปุ๊บ กูไม่วิ่งก็ได้กูย่อแล้วนะมึงอย่าได้ยินกูอีกนะ กูไม่วิ่งแล้วนะ กูอยู่นิ่งๆแล้วนะ มึงคือกูอยู่นิ่งๆแล้วมึงจะเดินเข้ามาทำเหี้ยอะไรล่ะ กูมาถูกทางไหมอะเอาผิดทางไอ้เหี้ยผิดทาง ไอ้ตาบอดไอ้เหี้ย อย่าบอกนะมันไปห้องที่กูจะเข้าอ่ะ อุ้ย มันกลับมา อยู่ตรงนู้นไว้นะอย่านะอยู่ตรงนู้นไว้นะ โอเคมาถูกทางไหม เชี่ยเสียงอยู่ใกล้มากเลย มึงอย่าขอร้อง เอาเหี้ย กูลืมกดโอ้โห อันนี้ผมไม่ได้อวยนะแต่ผมยอมรับเลยว่า AI เกมนี้แม่งโคตรฉลาด เฮ้ย อยู่ไหนอะ ประตูปิดกัน ประตูไม่อยากปิดกูขอลุกเข้าไปแอบข้างในไอ้เหี้ยรอบนี้กูไม่ปล่อยเมาส์แล้วคือเมื่อกี้กูปล่อยเมาส์ไงแล้วกดไม่ทันอะ เอามึงมาดิกู กดเมาส์เลย หายใจ อย่านะโอ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยมีหายใจไม่ออกด้วยเหรอ เออว่ะลืมไปเราคราฟของล่อเอเลี่ยนได้ อยู่ตรงนู้น เออ กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่ง มันรู้เหรอว้าย
Makka Pakka, Acka Wacka, Micka Macka Moo.
ผมน่าจะต้องไปเอาคีย์การ์ดก่อนนะเพราะว่ามันมีห้องหนึ่งที่ประตูมันล็อกอยู่อะไอห้องใกล้ๆห้องนี้เลยอะ มันจะเราต้องไปหาคีย์การ์ดซึ่งผมว่าคีย์การ์ดน่าจะอยู่กับไอศพที่โดนเอเลี่ยนฆ่าไปตรงนี้นะ ไม่ใช่เสียงกูเสียงประตูเสียงประตู ประตูมันเสียงดัง คีย์การ์ดมีไหมไม่มีคีย์การ์ดหรอ ไอ้เหี้ยเสียเวลามาชิบหาย
ใจตัวเอง
โอ้โห อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมันไม่ได้ยิน มัน ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมได้สำรวจห้องมาทั้งห้องเนี่ย ผมก็ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วคีย์การ์ดมันไม่ได้อยู่ไหนไกลเลยเว้ย มันอยู่ในห้องที่ผม save นี่แหละไอห้องเนี้ย แล้วมันต้องใช้รหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านมันก็อยู่ในคอมเครื่องนี้ไอ้เหี้ยแล้วกูก็เสียเวลาเดินค้นทั่วห้องเลยประเด็นนะไอ้เหี้ย ให้ตายเถอะ เปิด หยิบสิเฮ้ย โอเค อ่ะกูเข้าตู้ก่อน เข้าตู้ อย่านะตัวเองไม่เอาแบบนี้นะ อย่านะ อย่านะ อุ๊ยไม่เอานะเตงอย่า อย่า อย่าเปิด มึงออกไป ออกไปไกลๆเร็วไอ้เหี้ยกูหายใจไม่ออก ไป ไป โอเค โอ้ยเหี้ยกูปล่อย โอเคเสียงตีเริ่มเบาเปิดเลย โอ้โหมันไม่ได้ไปมันโทรกลับมา มันกลับมาไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้พ่อมึงตาย use key card เสียบเข้าไปรีบๆเสียบหน่อยก็ดี อันนี้คนดีใช่ไหม เอ้าไม่ใช่ไอ้สัตว์มึง ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกู สัตว์นึกว่าคนดีไอ้เหี้ยไอ้ห่า อย่า อย่า ไม่เอาแบบนี้ไปไกลๆเถอะขอร้องละ ถือมาว้าย อย่าหันมามอง ถึงมึงมองมึงก็มองไม่เห็นเพราะมึงไม่มีตา โอ้โหมึงไปสักทีเหอะไอ้เหี้ยออกไป แล้วอย่า กลับเข้ามาอีก กูโหกูบอกว่าอย่ากลับเข้ามามึงจะกลับเข้ามาทำเหี้ยอะไรล่ะ อย่าเพิ่งมานะไอ้ โอเคโอเคนี่อะไร ตัว S แล้วก็ เชี่ยมันมา
Hello.
อุ้ยเหี้ยอันนี้คือให้เราหนีโอเคโอเค กูหนีเลย หายไปไหนแล้ว โอเคช่างแม่งกูหนีก่อน ลาก่อนไอ้โง่ว่าแต่หนีไปไหนวะ เอ้าอะไรอ่ะไอ้ โอเคโอเคทางนี้ทางนี้ เปิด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 ดูก่อนดูก่อนโอเคถูกทางจริงด้วยโอ้เชี่ยกูรอดแล้วครับเหี้ยว้าย เอาระเบิดระเบิดเอายังไงยังไงยังไงทีนี้ เอาบึ้มสิครับ สรุปคือเอานี่คือผมเล่นจบแล้วเหรอ หรือยังไงเนี่ย นี่คือจบเกมปะวะ เฮ้ยเขาบอกให้เราหนี เฮียเสียงเกมดังมากคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงผมไหมอะแต่ว่าตอนนี้เสียงเกมดังมากเลย จริงๆถ้าเกิดมันใกล้จบจริงอะจริงๆเกมนี้เนื้อเรื่องมันไม่ได้ยาวนะแต่ว่ามันยากเพราะเอเลี่ยนนี่แหละไอ้เหี้ยเกมเนี้ย เชี่ยยังไม่จบนี่หว่าไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าจบแล้วเอ้าเชี่ยมีคนเห็น ไอ้หมอนี่ สัตว์มึงยิงเอเลี่ยนได้ยินนั่นน่ะ อุ้ย อุ้ยนั่นมาแล้วมาแล้วกูบอกแล้วเอเลี่ยนมันได้ยิน เอาโดนแดกไปดิไอ้เหี้ย โอเค เสียงแห่งความเจ็บปวด ว้ายว้าย
ตัวเอง
มึงไม่เห็นกูใช่ไหมบอกทีว่าไม่ได้ยินเสียงกู อย่านะอย่านะ มึงฆ่ากูกูลบเกมนะเว้ยโอ้โหไอสัตว์ได้ไอ้เหี้ย